เป็นในเหม่งอะวันนี้มันเหม่งเหม่งปะ พลอยช่วยนุ่นด้วยทำไมนุ่นเป็นไร พี่ตาขอบคุณค่ะพี่ตาขอบคุณนะดีค่ะพี่นัทสวัสดีนะพี่นัททำอะไรอะโอ๊ยคันจมูกพี่ก็ขับรถพี่ปีโป้ขับไปไหน กี่วันเราไม่วันนี้วันที่วันนี้วันที่สาม วันนี้วันที่สาม วันนี้วันเกิดแฟน ฮะสรุปว่า ใครแฟนหนู หนูไม่มีแฟน
เพราะอะไรทำให้เราได้รัก
คืออยากมวยผม
เพราะอะไร
แล้วหนูอะ รอบที่แล้วอะอุ้ยพี่เอเลนขอบคุณนะ เมื่อรอบที่แล้วอะ เสื้อมันคอกว้างหนูก็เลยไอ้นี่
ความรู้สึกมันบอกว่าใช่เธอ อาจไม่ใช่
ไปจานอุ้ยอยากกินทุเรียนอะ
ไป
พี่นิกกี้คะ ไม่ไม่แน่ใจพี่ไอซ์สวัสดีค่ะ
เหมือนเป็นคู่แท้ที่สั่งมารู้เลยนะฉันได้ส่งตาคือเธอทั้งหัวใจ
พี่แพร
ตาว่า
พี่แพรอะไรไหม โอ้ยแสบตา
แล้วข้างหน้าก็คงไม่
พี่บีขอบคุณค่ะโอ้ยขอโทษนะคะโดโด
ก็คง
หนูยังไม่อยากพีอ่ะตอนนี้แป๊บนึงนะขอขอคุยกับยูแป๊บนึงนะมัน
เนื้อคู่ของฉันคือเธอ
พี่บีขอบคุณนะ ทำไมน่ารัก หนูหัวมันมาก พี่ไอ
ก็คงไม่เท่ากับใจที่
แป๊บนึงนะโอ้ยค้างค้าง เขา โอ้ยคันจมูก พี่แบบบอดดีนะโอ้ยแป๊บนึงนะ บอกขอบคุณได้อ่อนสุด
ฉันโชคดีเท่าไรที่เรา
หนูคันจมูกอ่ะ ดูดีแดงเลยอ่ะ
อะไรก็เพียงได้มีกันและกันชาติหน้าชาติใดยังไม่รู้รู้แค่ตอนนี้มีเธออยู่
อืม
แค่นี้ที่ตรงกัน
ขอบคุณนะ เมื่อคืนลงตีหนึ่งตีหนึ่งสี่สิบหนูจะจะบ้าตายเอาของขวัญให้น้อยกะว่าจะให้เค้กค่ะ
แต่ฉันรักเธอหมด
ระวังเป็นหวัดน่าดี
เหมือนเป็นคู่แท้ที่สั่งมารู้เลยนะฉันได้ส่งตา
วันนี้มีเจ้าหน้าที่ TikTok ติดต่อหนูมาแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบคนจริงหรือไม่จริง แบบเป็นมิตรหรือไม่มิตรใช่ปะเขาบอกว่าโอ๊ยหนูขอร้องละอย่าเพิ่งชวนหนู พี เค พี่คนนี้ พี่คะอย่าเพิ่งชวนหนู พี เค แบบนึงหนูขอคุยกับยุทธแบบนึงได้ไหม เกี่ยวกับรางวัลเหรอ ฮะ รางวัล รางวัลอะไรนะ ให้ของขวัญ น่าจะเค้กค่ะ พี่วานหวัดดีนะ น่ารักทุกวันขอบคุณนะคะ มีเจ้าหน้าที่ TikTok ติดต่อหนูมาบอกว่าแบบมาจาก TikTok นะคะ มาจาก TikTok ไลฟ์ใช่ปะ แล้วก็บอกหนูว่าแบบ เออเนี่ยไลฟ์เวลาไหนบ้าง หนูจะเปิดการมองเห็นให้ สรุปนะ หนูว่านะ ไม่เปิดอะให้หนูอะคนเยอะกว่าตอนเปิดอีก พี่ไอขอบคุณนะ คนนี้ไม่ใช่มิตรค่ะ หนูดูแล้ว พี่ไอขอบคุณนะ เขาไม่ใช่มิตร เขาเป็นคนแบบสังกัดเนี่ยแหละ แต่ว่า บอกว่าจะเปิด แล้วเปิดยัง เปิดกี่โมง ไม่ใช่มิตรค่ะ ถ้าถ้ามิตรจะเป็นระวังด้วยนะ พี่บีหนูงงมาก บอกว่าจะเปิดการมองเห็นให้หนูเปิดยัง <laughs> ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม แต่ว่าเขาอะไม่ใช่มิตร หนูดูแล มาจาก TikTok จริงๆ พี่เดขอบคุณนะ พี่เดนะอะไร นั่นแหละเขาอะมาจาก TikTok จริงๆ แต่ว่าหนูงงว่าเปิดยัง พี่เดขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ หนูไลฟ์ค่ะ หนูทำงานไม่ได้ไปเลย พี่นิกกี้ไม่ได้ชวนค่ะ หนูก็เลยไม่ได้ไป พี่เขาทำบุญด้วยปะ ไม่น่าได้เที่ยว ไม่น่าได้ไปเที่ยว เขาน่าจะ เขาน่าจะมีคนเข้า เขานั่นแหละที่มาดู เขาน่าจะมีคนเข้า คือไงนะ อยู่บ้าน อ่า โอ้ยเพลงนี้รอบที่ลาละ